กับสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสบายดียามบ่ายๆคลิปนี้ทักทายสบายดี เอฟ ซี เนาะทุกผู้ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม เป็นกำลังใจให้ป้าเม้ามาตลอดเนาะทั้ง เอฟ ซี ผู้อยู่ฝั่งไทย อยู่ต่างประเทศเนาะทั้ง ยู เอส เอ ทั้งเกาหลีทั้งแคนาดา ทั้งเยอรมัน ทางไต้หวัน ทั่วโลกเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่น้องบ้านเฮาอยู่ตามไร่ตามนาตามหัวตามสวน เพราะว่าสิอยู่ตามฟาร์มงัวฟาร์มควายอ้าวฟาร์มควายมีบ่ ก็บ่จักคือกันเนาะ <laughs> เว้าไปเรื่อยๆเนาะอ้าวทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนกันแล้วกัน ทำการทำงานขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีแต่ความสุขเด้อ ชมคลิปป้าเม้าขอให้มีแต่โชคแต่ชัย ค้าขายงานมือก็ให้โชคให้มาเนาะคลิปนี้จะนำเสนอ อ่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่น เป็นคำถามเนาะพี่น้องเป็นคำถามที่ว่าป้าเม้าก็คิดว่าตอบดีบ่หรือบ่ดีอ่ะตอบก็ดีเนาะ ตอบก็ดีเพราะว่าบางเทื่อเพิ่นก็ บ่ฮู้เนาะบ่ บางเทื่อเพิ่นก็อยากฮู้เนาะ คนไม่สวยแต่ทำไมผัวเยอะเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคำ โจทย์มาเนาะ คนไม่สวยแต่ทำไมผัวเยอะ เพราะมีเงินหรือเปล่า หรือว่าง่ายเพิ่นว่า หรือว่าง่าย ก็ เป็นเป็นเป็นคำคำโจทย์คำถามเนาะ ป้าเม้าว่าสิเซยเลยบ่กับบางเทื่อเพิ่นก็ สิเป็นคนแบบสมหวังเนาะเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิแปลกใจว่าคือผัวหลาย งามก็บ่งามคือผัวหลายเด้นะ ก็สิเป็นไปได้เนาะ เอ่อหรือว่าจังใดหั้นนะ อันนี้ก็ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยหลายๆเด้ออัน ป้าเม้าตอบนี่ป้าเม้าบ่ได้ฮ้ายดอกเนาะเพราะว่า บางคนเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็สิมีความฮัก เดียวแล้วก็พ่อผู้ชายคนเดียวแล้วก็สมหวังเลยก็มีเนาะ แต่ ผู้หญิงเฮาส่วนหลายก็บ่สมหวังก็หลายก็มีเนาะ หลายหลายลูกหลายผัวหลายพ่อหลายแม่ หลาย ผู้สมหวังก็หลายเนาะ แต่ผู้สมหวังนี่สิบ่เข้าใจเนาะ บ่ต่างกับคนจนแหละกินอดอดอยากๆอะไรเนาะ ผู้คนรวยผัดกินอิ่มน้ำสำราญก็เลยบ่ฮู้ว่า ทุกข์เป็นจังใดผัดคนผัดคนจนคนทุกข์ก็บ่ฮู้ว่ารวยเป็นแบบใด เนาะก็สิแบบนั่นแหละแต่คนสมหวังก็สิบ่ฮู้ว่าผิดหวังมันเป็นจังใด แต่ก็สิบ่สมหวังไปทุกข้อดอกเนาะก็สิ บางเทื่อเพิ่นสมหวังเรื่องความฮักเรื่องคู่ครองเพิ่นก็สิบ่เข้าใจว่า คนขี้ร้ายๆคือมาได้ผัวหลายแท้ คันคนงามก็บ่แปลกใจดอก <laughs> อันที่จริงเนาะอันเฮาก็บ่งาม หรือไผก็แล้วแต่เนาะนอกจากป้าเม้า เป็นคนบ่งามเป็นคนไม่สวย แต่ว่าทำไมมีผัวเยอะ ก็คงมีเสน่ห์ในโตแล้วก็ มีมีดีเนาะพี่น้องว่าง่ายๆซะ ก็มีดีหั่นแหละจังมีผู้ชายมามักมาชอบและจังได้ผัวหลายเนาะ คันแม่น ขี้เหร่บ่มีดี ไม่สวยเลยแต่ไม่ไม่เห็นสวยเลยแต่ถ้าบ่มีดีก็คือสิบ่มีไผมามักมาชอบแล้วบ่มีไผมาเอาเนาะ อันนี้ เลิกไป ประวัติก็มีอยู่ว่าสองผัวสามผัวก็ยังมีผู้ชายมามักมาชอบอยู่ เพราะฉะนั้นก็คำตอบก็คือ มีดี <laughs> ขี้เหร่แต่มีดีก็เลยมีผัวเยอะ <laughs> สิขอตอบนั่นดีเด้อพี่น้องเอ้ยถ้า เอฟ ซี ท่านใดเนาะมักก็กด กดไลค์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์ให้แน่เนาะ ถ้าว่าบ่มักก็ บ่เป็นหยังเนาะผ่านๆไปเนาะถ้ามักก็กดไลค์ให้แน่ เรามีผัวเยอะ ถึงจะขี้เหร่แต่เราก็มีดี ก็เลยได้ผัวเยอะ <laughs> เยอะแต่บ่ได้เยอะที่เดียว ได้ที่ละ ที่ละคนนี่เนาะบ่ได้บ่ได้มีเยอะทีเดียวได้ บางเทื่อเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจเพิ่นคิดว่ามีทีเดียวเลยบ่จักบ่แม่นเนาะ ก็คือมีมีแล้วเลิกเลิกไปก็โดนๆจังมี วันนี้ก็จะขอตอบว่าเพิ่นถามว่าเพราะมีเงินหรือเปล่า เงินนี่ก็ พอได้กินได้ใช้เนาะเพราะว่า เฮาบ่ได้ใช้หลาย ใช้ส่ำเฮาหาได้กินส่ำเฮาหาได้หั้นนะ สมซื้อปลาทูกับปลาทูสมซื้อ น้ำพริกกับน้ำพริกไปจังซั่นนะเนาะพอได้กินได้ใช้ บางเทื่อก็ขาดขาดเขินๆอยู่เนาะ บ่ได้มีเงินหลายดอกเนาะมีพอได้ใช้ได้ซอย อันนี้ก็ขอตอบเนาะบ่ได้หายเด้อ เอฟ ซี เด้อ บ่เป็นหยังเนาะก็เป็นตาตอบคำถามของเจ้าก็ บางเทื่อเจ้าก็สิเป็นคนสมสมหวังในเรื่องความหักนะ แต่คนบ่สมหวังนี่คือสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะ เพิ่นก็ถามมาอีก อันถามเพิ่นถามว่า พอมีเงินหรือเปล่าบ่เนาะพอได้กินได้ใช้บ่บ่มีหลายเนาะอันนี้ แล้วก็ หรือง่ายเพิ่นว่าหรือว่าหรือว่าง่ายบ่หั่นนะจังได้เยอะ บ่ง่ายดอกพี่น้อง บ่ได้ง่ายเนาะสำหรับป้าเม้า แต่แต่คนอื่นป้าเม้าก็บ่ฮู้ มันสิง่ายบ่นี่ผัวคนไทย ไปนี่ก็สี่ปีแหละเนาะก็ก็ยังบ่ได้มีผู้ใดก็คบคุยก็คุยอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ตกลงปลงใจเนาะ ก็ยอมรับว่ามีผู้มามักมาชอบมีเนาะ คันป้าเม้าเปิดใจก็ได้ผู้ว่าน่ะเนาะ ก็บอกแล้วไงว่าเรามีดี <laughs> อันนี้เนาะบ่ได้ง่ายเนาะคันสิว่าง่ายบ่บ่ง่าย เพราะว่าเอาผัวแต่ละเทื่อก็เฮ็ดตามฮีตตามคองประเพณีตามขั้นตามตอนเนาะ คันว่ามักมักง่ายบ่มักมักฮักเขาง่ายบ่ฮักง่ายอยู่พี่น้องเห็นคนถึกอกถึกใจก็มักก็ฮักเนาะ แต่สิง่ายถึงขั้นว่าอยู่อยู่นอนนำกันนี่บ่ง่ายเนาะต้องต้องผ่านมีเฒ่ามีแก่มี ญาติพี่น้องเฮาผู้ใหญ่มา มาเว้าซะก่อนมาฮ้องมาขอก่อนจัง จังเป็นไปได้เนาะตามขั้นตอน บ่ง่าย สำหรับป้าเม้าได้ ป้าเม้าก็เคยเล่าประวัติอยู่เนาะคันเพิ่นเอฟเป็น เอฟ ซี ประจำเพิ่นคือสิฮู้อยู่ก็สงสัยสิเข้ามาเบิ่งใหม่ก็เลยบ่จักเนาะป้าเม้าก็เล่าอยู่ ฮ้างแต่ละเทื่อก็ อยู่โสดเป็นสองปี เป็นสามปีเป็นสี่ปีกว่าสิได้แต่งงาน กว่าสิ เปิดอกเปิดใจแต่งงานใหม่หั้นนะ นี่ก็ผัวคนไทยไปเลยนี่ก็สี่ปีแล้วป้าเม้าก็บ่ได้ บ่ได้ตกลงปลงใจสิสิสิร่วมสินอนกับไผมีแต่คบคุยกันฮักแพงกันเนาะ เริ่มแต่กับจันขีดมาก็บ่ได้ตกลงปลงใจเนาะมีแต่ฮักแพงกัน แล้วก็มีหลายๆคนที่ป้าเม้า ป้าเม้าบ่คุยเลยก็มีเนาะเลือก เลือกคุยคนใดคุยถูกใจคบได้จังคบ ปัดมาปัจจุบันนี้ก็เบาที่เนาะก็เว้าคุยกันอยู่ ก็บ่ง่ายเนาะบ่ง่าย เอฟ ซี ก็เชียร์เชียร์เชียร์ป้าเม้าก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ ก็ตอบไปเลยเด้อเนาะว่าเจ๊งหรือว่าเจ๊งหรือว่าง่ายบ่บ่ง่ายเด้อ อันนี้ขอตอบเนาะแต่ ผู้หญิงเฮา ผู้หญิงเฮานี่ ถูกใจเนาะถูกความพอใจถูกใจจังเอา สิว่าผู้หญิงเฮานี่บ่บ่เว้าดูหมิ่นดูแคลนกันเนาะ สิว่าผู้หญิงเฮานี่ใจง่ายบ่ก็บ่ง่ายดอก มันมีหน่อยที่ว่าใจง่ายเนาะผู้ผู้ส่วนหลายก็สิ บ่ง่ายดอก อันคนใจง่ายนี่มันก็มันมักพลาดแล้วมันมักยุ่งทีหลังนะป้าเม้านี่สิสิบ่มีประวัติว่าสิมายุ่งทีหลัง สิบ่ สิบ่ให้มันยุ่งนะ คันเฮาบ่โอก็คือไปนำกันบ่บ่รอดก็คือเลิก คันเฮาฮักกันพอใจกันก็คือเฮ็ดตามตามเรื่องราวไปตาม ประเพณีไปเนาะแบบว่าเฮาเคารพผู้ใหญ่ เคารพเคารพญาติพี่น้องเฮาผู้ใหญ่คันคันเฮาพอใจก็ ทางฝ่ายชายก็มาฮ้องมาขอแหละเนาะ คันว่าว่ามักฮักเขาง่ายบ่นี่โอ้ยง่ายเก่งมัน ง่ายเก่งมันเนาะเขาไปตามใจตัวเองนี่ว้ายบ่เว้าได้พี่น้องเอ้ยอยากโดดกอดผู้บ่าวผู้ใดว้าย <laughs> หากเฮาบ่เฮ็ดจังซั้น คนเฮาเนาะ สิ่งใดที่มันสิผิดเฮาก็บ่เฮ็ด ส่ำคบกันคุยกันจับมือถือแขนกอดฮักแพงกันมันบ่ผิดเนาะก็คือเห็นผ่านมาคือป้าเม้าฮักแพงกับจานคิดตอนเพิ่นสิไปเอาเมียเนาะ ป้าเม้าก็กอด กอดฮักแพงกันเออนี่ก็บ่ได้เสียหายหยังเนาะ อยู่ต่างประเทศเพิ่นแฮงฮัลโหลกอดกันไปแฮงกาสิเว้าหยังเนาะเออ เฮาก็เป็นสากลเนี่ยแหละเห็นว่าเป็นลาว ดังแม่ดังแปก็ได้เห็นว่ากัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้าเว้าหัวเว้าหัวอยู่เว้าหัวนำ เอฟ ซี เด้อ เอากะ กะสิขอตอบส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะ แล้วก็ ถ้าผู้ใดอั่นป้าเม้าตอบนี่ถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์มาแน่เนาะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝากติดตามชมคลิปหน้าเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้ม ขออวยไส้ให้พรให้ผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้ม จงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมั่งมีสีสุขเด้อ สบายดี